สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับโปรแกรมการหาค่าภาษีนะครับ หาเงินว่าเราต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่นะครับ จาก อัตราภาษีต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็จะ รับค่าเงินได้ของเรานะครับประจำปีประมาณว่าปีหนึ่งเราได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็จะนี่ ใส่เป็นเงื่อนไขว่าถ้าปีหนึ่งเราได้มากกว่า 5 ล้าน เราก็จะต้องเอาไปคำนวณอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้ ก็คือเป็นการใช้เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับ ในการเกณฑ์ต่างๆ แล้วก็ดูโค้ดกันเลยครับ ครับขั้นแรกเราก็จะมาสร้าง ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดหัว HTML จากนั้นเราก็จะไป นำข้อมูลการ เขาเรียกว่าการคำนวณภาษีเนี่ยมานั่งเขียนก็คือ มันจะมีการกรอกเข้าไป แต่ว่า ภาษีเงินได้ของเราเนี่ยมันก็จะ มีอัตราไม่เท่ากันตามจำนวนเงินได้ของแต่ละคนนะครับ บางคนยิ่งได้เงินเยอะยิ่งต้องเสียภาษีเยอะนะครับ ก็คือจะอิงตามตารางนี้เลย ตารางในภาพดังกล่าวเนี่ยครับ เราก็จะเซฟมาแล้วก็เอามาโชว์ไว้ใน หน้าเว็บของเรานะครับ ประมาณนี้เราก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นส่วนของการเขียน ฟอร์มกรอกแล้วก็เขียนเนื้อหาภายในเว็บนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะมาเขียนฟอร์มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เราจะใส่รูปภาพ ตารางเปรียบเทียบกันจ่ายภาษีของแต่ละคนไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ช่อง Input ใส่ปุ่มต่างๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็
Wow.
ช่อง Input เนี่ยเราก็จะกำหนดชื่อให้มันเหมือนเดิมเพื่อเอาไปตั้งในการใช้กับภาษา PHP นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการเริ่มภาษา PHP นะครับ ก็คือ request มาต่อก็คือเรียกดู ไอ้ สิ่งที่ส่งมากับโพสต์นะครับ แล้วก็ เราก็จะเรียกดูว่า เราส่งอะไรมากับโพสต์บ้างนะครับ ก็คือในที่นี้เราก็ส่งเป็น money มานะครับ หรือก็คือ เงินที่ เงินได้ประจำปีของเรานะครับ นั่นแหละที่เราจะกรอกเข้าไปกันนะครับ อันนี้เราก็จะเอา นี่เราจะรับค่า money มา แล้วก็ มาใช้ภาษา PHP ในการ ทำเป็นตัวแปร m นะครับ แล้วก็เราก็จะ เขียนกำหนดตามเงื่อนไขต่างๆ ที่เราบอกไว้ใน flowchart นะครับ ก็คือ เราจะทำ ถ้าเรามี รับเงินได้ประมาณเท่านี้ <coughs> เราจะ นำไปคำนวณแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีเงินได้ไม่ถึงเกณฑ์หลักเกณฑ์ต่างๆ เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเขียน ตามนี้นะครับ เขียนไปเรื่อยๆครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นการเขียนแสดงว่าเป็นการเขียนแสดงบอกว่าไอ้ที่เรากรอกเข้ามาเนี่ยเราต้องจ่ายภาษีประมาณกี่บาทนะครับ เป็นการคำนวณคร่าวๆตามสูตรข้างต้นนะครับ ซึ่งก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอจบเพียงเท่านี้